ทำไมคนที่มีน้ำหนักมากๆหรือว่าหลายๆคนเรียกว่าคนอ้วนนะครับทำไมถึงไม่เหมาะกับการดูดไขมัน ไม่ใช่ว่าคนที่มีน้ำหนักมากๆหรือมีขนาดรูปร่างที่ใหญ่มากๆเนี่ยจะดูดไขมันไม่ได้ต้องบอกก่อนว่าคนที่เป็นไซส์ใหญ่นะครับมีระดับของเขาเนาะระดับเนี่ยมีแบ่งคร่าวๆนะครับประมาณ5ระดับคนที่ระดับท้ายๆเนี่ยแน่นอนเวลาทำการผ่าตัดเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงโดยเฉพาะตอนที่เราพลิกคว่ำหน้านะครับเพื่อมาดูดด้านหลังนะครับหรือว่าตอนที่มีการให้หลับนะครับซึ่งตอนนั้นก็จะมีความเสี่ยงในการผ่าตัดแต่ถ้าเกิดว่ามีน้ำหนักมากเกินกว่าปกติแต่ไม่ได้มากๆจริงๆคือไม่ได้ถึงขั้นระดับขั้นสุดท้ายก็สามารถดูดไขมันได้ครับดังนั้นต้องบอกก่อนว่าคนที่มีน้ำหนักมากหรือรูปร่างไซส์ใหญ่ ร้อยละประมาณนะครับร้อยละประมาณ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยสามารถดูดไขมันได้ครับ